ไปนำกันบัดนี้ กำลังสิขึ้นรถเด้อ มื้อนี้สิไปรถซาเล้งค่ะบ่มีรถอันนั้นดอกแต่ว่าสิไปรถซาเล้ง ขึ้นรถซาเล้ง <laughs> เดี๋ยวไปขึ้นรถพร้อมกันเลยบาดนี้ ไปให้ ตามกินเอาไป เออดูฮะ
เชียงรายเด้อ
ไป ไอ้คนขับคนขับค่ะ เขาอิ่มแล้วก็ไปให้บัดนี้ไปเลี้ยงควาย ห่อกล้วยไปกินน้ำ กินให้ ไอ้สิเป็นทางลงไปอันห้วยน้อยค่ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นสวนยาง เป็นบรรยากาศบ้านเฮาค่ะ นี่ดูอีแตกแกน เศษขี้ฝุ่นไปใส่หน้าค่ะ <laughs> ไป แดงไปเลยค่ะสุดๆหัวน้ำทางแล้วค่ะ โอเค อ้า
อย่างเนาะ
วไปหน้าไปเลี้ยงควายจ้า <laughs> มันเห็นรถมัน เบือดเทะเลอถ่าเฮาแล้วมันได้ยินเสียงรถไหม กินอยู่กลางทง เดี๋ยวจักน้อยพุ่นลาไปฮอดเถียงนาก่อนนะคะสิปล่อยมัน กินน้ำ เอ้ยมาเบิดเทะเลอแท้เนาะ ยืนถ่ายอยู่หันละ แป๊บเดียว ได้ยินเสียงรถจำได้เด้เนี่ย กลางโลก โอ้ยรู้อยู่คน
แม่ไก่
อยู่ห้วยค่ะมาหอดห้วยแล้วพี่น้อง โอ้ยคนน่ะฝูงแหว่มันเลี้ยงแหว่ เบบีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ เป็นพี่น้องเมืองแว่บ้านี้ เพิ่นเอามาเลี้ยงใกล้ๆเลี้ยงควายนี่ล่ะ เลี้ยงเล็มหญ้านำกันนี่ล่ะ
อ้าวเรื่องของเขามาให้มา
นั่น มันก็หิวข้าวตัวบัด เสยเสย เสยเสยหอดเถียงนาแล้วค่ะ โอ้กระเด็กกล้วยมาแขวนเถียงนา หอดเถียงนาแล้วพี่น้อง เถียงนาแล้วก็ลง เอากล้วยเกียร์มันแล้ว มันจะกินบ่หันกล้วย
กินบ่
อืมหอดเถียงนาแล้วบัดนี้จะอู เอากินกล้วยกินกล้วย กินมาแล้วแม่
ยันสิแก่
หิวข้าวอะ
ดูสติ
มาหน่อยนะ
นั่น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 
<laughs> มาพี่น้องมานอนเว้นน้ำกันเด้อมาเลี้ยงควายบัดนี้ ดาวพ่อก็สินอนเว้นแล้วล่ะ มาหอดก็นอนแล้วเนาะ สาน่าจะของเฮ็ดจังใดก็ได้ตัว
จะโมงอะไหน
นอนเอนกายอยู่พี่ล่ะ จักหน่อยก็สิไปเอากล้วยเขาห่มบาดนี้สิบโมงแล้วพี่น้อง